ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
ก็เข้าใจ ก็รู้อยู่ว่าเรื่องของเรามันจบไปแล้ว บ่ควรแอ่วบ่ควรทักทายก่อนสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน ก็เป็นหยังน้อหัวใจมันไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจคือกันเนาะซั้นจะเป็นหยังจั่งมันทักมา ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า รู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเซาฮัก เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตอ้ายแหน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี บ่ทันเซาฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้ สีแชตบ่คือเก่าแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า รู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเซาฮัก เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตอ้ายแหน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี บ่ทันเซาฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้ สีแชต บ่คือเก่า เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตอ้ายแหน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดีบ่ทันเศร้าฮักอ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้ สีแชทบ่คือเก่าแล้ว รู้อยู่ว่าตอนนี้ สีแชทบ่คือเก่า แล้ว
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในคลิปสอนนี้นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ เป็นคีย์ G นะครับผม คอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมไปใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับ เป็นแบบสี่นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่ว่าแบบสามนิ้วก็ไม่ได้ผิด แล้วก็เพราะด้วยนะครับ คล่องแล้วค่อยอัพเวลขึ้นนะครับผม สำหรับวิธีการดีดที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผม ในเพลงนี้ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะ วงกลมสีชมพูจะเล่นลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลง ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่น ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ในคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นลง ลง ลง ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ฝึกช้าๆตามผมไม่ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยฮึบ
One, two, three, four.
ลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลงลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลงลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม